สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับหนุกหนานงานอสมนะครับ ก็จะมีเรื่องราวนะครับ มาบอกเกี่ยวกับนะครับ ไลน์ธกสนะครับ หรือว่า บี เอ เอ ซี Family นั่นแหละครับ เป็นไลน์ของ ธนาคารธกสนะครับไลน์นี้ มีประโยชน์มีอะไรกับอสมยังไงนะครับไลน์นี้นะครับก็คือนะครับเวลา ที่เงินค่าป่วยการเข้านะครับหรือว่า เวลาที่เขาหัก ค่าธกสอสมนะครับหรือว่าค่าต่างๆที่เข้ามาใน ในบัญชีของธกสของเรานะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเงินเข้าเงินออกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้านะครับ บางคนนะครับที่มีแล้วนะครับ ยังไม่ไปทำการลงทะเบียนนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับหรือว่าบางคนนะครับมีรายนี้แล้วแล้วก็ลงทะเบียนแล้ว ก็จะมีการแจ้งเตือนเอ่อเงินเข้าเงินออกเข้ามานะครับ แล้ว เราจะไปเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้ยังไงนะครับแล้วลงทะเบียนแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะพาไปดูเลยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เข้ามาที่หน้าไลน์ของเราเลยนะครับเราก็เข้ามาที่หน้าไลน์ของเรานะครับ พอเข้ามาในไลน์ของเราแล้วนะครับ เราก็กดตรงไปที่หน้าหลักนะครับจากห้องแชทที่เราอยู่เนี่ย เราก็กดไปตรงที่หน้าหลักนะครับเห็นไหมครับข้างๆแชทนะครับเรากดตรงที่หน้าหลักเลยนะครับ มันจะขึ้นมาที่หน้าหลักให้เรานะครับ แล้วก็ให้เรานะครับกดไปตรงที่นะครับ ที่เป็นรูปคนนะฮะเห็นไหมฮะที่เป็นรูปคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างๆเนี่ยครับ ให้กดไปตรงนั้นเลยนะครับเพื่อกดเพิ่มเพื่อนนะครับ เราพอกดเข้าเพิ่มเพื่อนไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นหน้าเพิ่มเพื่อนแบบนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าเพิ่มเพื่อนแบบนี้นะครับผม เราก็ดูบัญชีนะครับเห็นไหมครับบัญชีทางการนะครับที่แนะนำนะครับ บัญชีทางการที่แนะนำบางคนก็ขึ้นสอง สามบัญชีสี่บัญชีห้าบัญชีหรือว่าหนึ่งบัญชีก็แล้วแต่นะครับที่เขาแนะนำมานะครับ ให้เรากด ตรงเนี่ยครับหลังบัญชีทางการที่แนะนำเนี่ยครับที่จะมีคำว่าดูทั้งหมดเนี่ยครับ เรากดลงไปเลยนะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น เป็นบัญชีทางการให้แบบนี้นะครับบัญชีทางการไลน์นะฮะเห็นไหมครับ มันก็จะมีขึ้นให้นะครับพวก Shopee พวกอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ พิมพ์ชื่อตรงเนี่ยครับตรงที่ว่าชื่อบัญชี ไอ ดี นะครับหรือหมวดหมู่ธุรกิจเนี่ยครับให้กดตรงนี้ครับแล้วก็เข้าไปพิมพ์นะครับ เข้าไปพิมพ์คำว่า บี เอ เอ ซี นะครับแล้วก็ เอฟ เอ นะครับ พอพิมพ์ ตัว F ตัว A ขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ บี เอ เอ ซี Family นะครับเนี่ยครับเราให้กด บี เอ เอ อ่า บี เอ เอ ซี Family นะครับตัวแรกนะครับ ตัวที่เป็นธกสเนี่ยครับกดลงไปนะครับ พอกดไปแล้วนะครับมันจะขึ้นมาหน้านี้ให้นะครับขึ้นมาหน้าเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราเพิ่มเพื่อนนะครับ ตรงเพิ่มเพื่อนเนี่ยครับเราจะกด ตรงข้างบนที่คำว่าเพิ่มเพื่อนเป็นสีดำตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะกดตรงที่แป้นสีเขียวนี่ก็ได้ครับได้เหมือนกันทั้งสองแป้นเลยนะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้าไป มันก็จะขึ้นมา เป็นหน้าแบบนี้นะครับคือเพิ่มเพื่อนให้เราแล้วนะครับแล้วก็ พร้อมที่จะให้เราแชทนะครับ เราก็กดไปที่แชทเลยนะครับกดเหมือนกันครับได้ทั้งสองที่เลยทั้งแป้นสีเขียวทั้งทั้งแป้นดำๆเนี่ยครับกดลงไปเลยแป้นไหนก็ได้นะครับกดเข้าเหมือนกันนะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้ให้นะครับ ขึ้นมาหน้าแบบนี้ให้เลยนะครับ เราก็ลงมาดูข้างล่างเลยครับตรงที่ว่าเนี่ยครับตรวจตรวจสุขภาพหนี้นะครับขอสินเชื่อหรือว่าลงทะเบียนอะไรประมาณนี้ครับ ให้เรากดตรงไปที่ลงทะเบียนนะครับกดไปตรงที่ลงทะเบียน นะครับพอกดตรงตรงที่ลงทะเบียนแล้วนะครับมันก็จะมาหน้านี้ให้นะครับคือหน้าอะไรครับ คือหน้าเตรียมตัวก่อนลงทะเบียนคือตรวจสอบนะครับว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ คือสิ่งที่เราจะต้องใช้นะครับคือก็คือบัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับเพื่อว่าอะไรเพื่อว่าเราจะได้กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับหรือว่าถ้าจำได้แล้วก็ไม่ต้องก็ได้นะครับแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์นี่สำคัญนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ต้องเป็นเบอร์ที่ที่เราได้ผูกกับบัญชีนะครับของเราไว้นะครับตอนที่เราเปิดบัญชีนะครับ ถ้าใครมีการเปลี่ยนนะครับเบอร์โทรศัพท์ใหม่นะครับไม่ใช่เบอร์เก่านะครับตอนที่เราเปิดบัญชีนะครับ ให้ไปติดต่อธนาคารนะครับว่าเราได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วนะครับ เราถึงจะ ทำเมนูนี้ได้นะครับเราถึงจะ ลงทะเบียนได้นะครับแต่ถ้าใครเป็นเบอร์เดิมนะครับเบอร์ที่ ผูกกับ บัญชี ตอนแรกไว้แล้วนะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็คือง่ายๆนะครับ ในการขอนะครับยืนรหัสยืนยันนะครับมันต้องขอรหัสยืนยันก่อนนะครับก็คือ เบอร์อย่างที่ผมว่านะครับเบอร์ต้องผูกกับบัญชีนะครับ ก็คือการกดดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าดอกจันนะครับแล้วก็เลขประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วกดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ เดี๋ยวระบบจะส่ง นะครับ ไอ้นี่มาให้นะครับ รหัสเจ็ดหลักนะครับ รหัสเจ็ดหลักมาให้เรานะครับพอเราได้รหัสเจ็ดหลักแล้วนะครับเราก็กดตรงสีเขียวๆนี่เลยครับ ตรงที่ว่าเริ่มลงทะเบียนนะครับ พอเราเข้าไปแล้วนะครับ นะครับเนี่ยก็จะมีหน้าเนื้อหานะครับให้เราอ่านนะครับเราจะอ่านก็ได้หรือไม่อ่านก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงเสีย เราก็ต้องกดยอมรับข้อตกลงนะครับอยู่ดีนะครับ เราต้องกดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขก่อนนะครับให้เป็นติ๊กถูกสีเขียวนะครับแป้นยินยอมจะถึงเด้งให้นะครับแบบนี้นะครับเนี่ย พอเรากดลงไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นยินยอมให้แบบนี้นะครับพอขึ้นยินยอมให้แล้วนะครับเราก็กดที่ยินยอมนะครับมันก็จะมาแบบนี้นะครับให้นะครับ มาแบบนี้นะครับคือเลือกนะครับ เลือก เอ่อ บี เอ เอ ซี Connect คืออะไรครับ สำหรับคนนะครับอันแรกนะครับสำหรับคนที่ไม่มีแอปนะครับไม่ได้ติดตั้ง แอป A-Mobile เอาไว้นะครับ ก็จะให้กดตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มีแอป A-Mobile นะครับ ก็กดข้างล่างนะครับของผมเนี่ยมีแอป A-Mobile ผมก็จะกดข้างล่างนะครับ ส่วนใครไม่มีก็กด ตรงที่ไม่มีนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ ตรงหน้าลงทะเบียนมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวๆให้นะครับจากตอนแรกที่มันไม่ขึ้นเนาะมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวๆให้แล้วก็กดตรงไปที่ลงทะเบียนเลยนะครับ พอกดไปลงที่ลงทะเบียนนะครับ เราก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นเบอร์ที่ต้องผูกกับ ธนาคารไว้เท่านั้นนะครับ นะครับพอเราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราใส่เสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นให้แบบนี้นะครับ ขึ้นให้ปุ่มลงทะเบียนนะครับ ปุ่มลงทะเบียนก็จะขึ้นเป็นสีเขียวเหมือนกันเหมือนทุกครั้งนะครับพอเราใส่เสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ พอกดลงทะเบียนไปปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นเป็นให้อ่าเนี่ยครับ ให้ใส่รหัสเจ็ดหลักนะครับเราก็ใส่รหัสเจ็ดหลักที่เราขอมานะครับที่เรา ขอมาแล้วก็มีข้อความเข้ามานะครับ ก่อนจะเข้ามาหน้านี้เราก็ไปดูที่ข้อความแล้วก็กดแล้วก็อะไรนะเขียนไว้ในกระดาษก็ได้นะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วพอเราใส่ข้อความ ใส่รหัสนะครับเจ็ดหลักแล้วนะครับเนี่ยครับแบบนี้นะครับอันนี้คือสมมุตินะครับใส่รหัสเจ็ดหลักแล้วนะครับ ปุ่มยืนยันสีมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวให้เรากดนะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้แหละครับพอกดยืนยันเข้าไปแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการ นะครับลงทะเบียนให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ จากนี้นะครับถ้ามีเงินเข้าเงินออกนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนเรานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปรอปรับสมุดเพื่อดูนะครับว่าเออ ปรับสมุดเออรายการเข้าวันไหนอะไรยังไงออกวันไหนอะไรยังไงเนี่ยครับเผื่อ ธนาคารอาจจะอยู่ไกลกับบ้านนะครับบางทีเราก็ไม่มีเวลาออกไปหรือว่าไม่มีธุระจำเป็นที่จะต้องออกนะครับออกไปมันก็เปลืองน้ำมันเนาะแค่ไปปรับสมุดอย่างเดียวนะครับทำแบบนี้ครับง่ายนะครับ ง่าย แล้วถ้าเกิดทางธนาคารจะให้ทำเป็นข้อความนะครับที่เสียปีละสองร้อยก็ไม่ต้องทำกันนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบฟรีนะครับถ้าเป็นรับข้อความเนี่ยมันจะเสียสองร้อยเพราะผมเคยไปทำตอนนั้นลดเหลือร้อยหนึ่งผมไปทำอยู่สองปีนะครับพอปีที่สามผมไม่ได้ ผมลืมไม่ไม่รู้ว่าเวลาครบปีตอนไหนแล้วผมไม่ได้ใส่ เงินไว้ในบัญชีนะครับมันก็ไม่ตัดนะครับมันไม่มันไม่หักเงินของผมนะครับมันก็เลยตัดไปโดยปริยายนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าเออ เงินเข้าเงินออก เลยไม่รู้ผมก็เลยมาเข้าที่ไลน์นะครับสมัครที่ไลน์ดูนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับที่จะเข้าได้นะครับง่ายๆเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนน่าจะทำได้นะถ้าทำไม่ได้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมจะได้ ติดขัดตรงไหนผมจะได้บอกอีกทีนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับถ้าใครว่าเห็นคลิปนี้นะครับแล้วว่ามีประโยชน์กับพี่น้องอสมทุกๆท่านทุกๆคนนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับกดแชร์นะครับ กดแชร์เพื่อว่าให้อสมหลายๆท่านที่ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้มีเอ่อ ไลน์ตัวนี้นะครับ เป็นเพื่อนนะครับ จะได้รู้นะครับจะได้สมัครนะครับจะได้ลงทะเบียนลงไปนะครับจะได้เวลาเงินเข้าเงินออกเราจะได้รู้กันทุกคนนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับกระดิ่งติดตามนะครับ ถ้าใครดูคลิปแล้วนะครับ ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับ หรือว่า subscribe นั่นแหละครับ ให้กับผมด้วยนะครับ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับ เวลากดกระดิ่งติดตามเนี่ย เวลาผมมีคลิปนะครับ มาทำแบบนี้นะครับ ปัญหาอะไรและ ต่างๆก็แล้วแต่นะครับว่าหรือว่าข้อมูลนะครับใหม่ๆนะครับ มานำเสนอเนี่ยครับ คุณจะได้รู้ก่อนนะครับ มันจะเด้งไปเตือนที่โทรศัพท์ของคุณนะครับ คุณก็จะได้รู้ทันทีนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่นะครับ ฟีเจอร์ใหม่นะครับ คือฟีเจอร์ปุ่มขอบคุณนะครับ ที่อยู่ข้างๆปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครนะครับ ชอบในช่องนี้นะครับ ชอบในช่องนี้และอยาก เป็นผู้สนับสนุนนะครับ สามารถกดกดปุ่มขอบคุณได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ